แต่อยากจะบอกร้อยแก้วอย่างนี้ว่าป้าไม่เคยลืมวันเกิดหนูเลยนะลูกแต่วันนี้ป้าจะแกล้งแกล้งไม่พาหนูไปซื้อของขวัญวันเกิด
Happy birthday to you, hey, happy birthday to you, hey.
เหรออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเหรอ
ป๊าป๊าหนูหยุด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 ป๊าหาที่จอดรถเดี๋ยวนี้ นี่กระเป๋าหนูใช่ไหมแต่เหมือนมีคนเอาใส่โทรศัพท์เข้ามาในกระเป๋าหนู
อ้าวจริงด้วยว่ะ
โอ้คุณยูได
ดูใด
โอ้ยป่านนี้เพื่อนตามหาแย่แล้วมั้ง
หนูนึกว่าวันนี้จะไปฉลองที่วันนี้วันเกิดหนูซะอีก
ฮะ
ก็รวมวันเกิดไปด้วยเลย
เออรวมมันเกิดไปด้วยเลยเออ
ไม่มีเค้กเหรอ
ร้อยแก้วเราโตแล้ว
หนูยังไม่โต หนูยังไม่อายุสิบแปด
แต่ตอนนี้เราจะเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วแล้วครับใกล้ถึงแล้ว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 ใกล้ถึงเป้าหมายเราแล้ว
ออนไลน์นะคะ
ได้ครับ
เปิดคลิป
เปิดคลิปอ๋อ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเป็นวันที่ร้อยแก้วไปสอบแล้วเราก็จะมาเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วเพราะว่าวันนี้เป็นตรงกับวันอะไรนะ
วันเก
วันิเกิดร้อยแก้วด้วยแต่อยากจะบอกร้อยแก้วอย่างนี้ว่าป้าไม่เคยลืมวันเกิดหนูเลยนะลูกแต่วันนี้ป้าจะแกล้งแกล้งไม่พาหนูไปซื้อของขวัญวันเกิด
ด แกล้งคือแบบไม่มีของขวัญวันเกิดให้
เออแกล้งแบบก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อเช้าเขาก็แบบไปสอบเขาก็ดูแบบซึมๆเหมือนกันเนาะเหมือนว่าทำไม
ไม่ กังวลนะเปล่ากังวลเรื่องไปสอบหรือเปล่าเธอคิดมากไปป่ะเด็กโตแล้วโตแล้วไม่จำเป็นต้องได้ของขวัญวันเกิดทุกปี
ไม่พูดถึง ดูเหมือน เขาอาจจะสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมป๊ากับแม่ไม่พูดถึงของขวัญวันเกิดเลย
แล้วก็จำไว้นะปีหน้าจะไม่ได้ก็ได้นะลูก
อาจจะไม่ได้แต่คือปีนี้ก็ก็กำลังจะพาไปก็คือจะเซอร์ไพรส์เขานั่นแหละ
อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ จะเซอร์ไพรส์เขาแล้วรู้แล้วรู้ป่ะวันนี้ที่จะเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วด้วยของขวัญวันเกิดอะไร
รู้สิว่าเราคุยกันมาแล้ว
นะ เอาเธอรู้เหรอทุกคนอาจจะยังไม่รู้ครับมันเป็นของขวัญแบบแฟชั่นคือร้อยแก้วเขามีของที่เขาอยากได้หลายอย่างด้วยแหละแต่ว่าวันนี้ที่คิดแล้วที่จะให้สิ่งนี้ก็เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมกันครับว่าร้อยแก้วเขาจะได้ของขวัญเซอร์ไพรส์ไหมหรือไม่ได้อาจจะไม่ได้ก็ได้นะของอาจจะหมดก็ได้นะ
ได้แหละ
มันอาจจะหมดก็ได้นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เขานิยมกันนะตอนนี้
แต่ว่าอย่างนี้ติ๊กบอกแผนการก่อน
ยังไง แผนการคือเราจะไปรับร้อยแก้ววันนี้ร้อยแก้วเลิกเรียนเร็วเพราะวันนี้สอบรับเสร็จปุ๊บเราก็จะพาร้อยแก้วไปเลี้ยงฉลองที่สอบเสร็จ
เออเราจะบอกเขาว่า
ล่ะเราจะบอกว่าไปเลี้ยงฉลองสอบเสร็จเพราะเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าถือกล้องมาถ่ายทำไม
เราถ่าย ถ่ายคลิปทำไมเราก็เลยจะทำคลิปว่าสอบเสร็จแล้วร้อยแก้วไปไหน
อ่า บ้าปลดล็อกแล้วชีวิตไม่ต้องสอบไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องเครียดแล้วไปกินอะไรกันดีกว่าอย่างนี้เราก็คิดอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้ว
เราจะพาเขาไปเซอร์ไพรส์ซื้อของขวัญวันเกิด
อ่าประมาณนั้นแหละแล้วก็จะ
ที่เขาอยากได้
แล้วก็จะบอกอีกว่าระหว่างทางนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าร้อยแก้วเขาจะมีความฉงนสงสัยว่าทำไมเราไม่ให้เขาหรือเขาไม่ได้อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าเขาจะเป็นยังไง
เขาเขาจะงงไหมว่าคือวันนี้เป็นวันเกิดนะแต่ว่าทำไมพาไปฉลองสอบเสร็จ
อืม ก็สอบเสร็จพอดี
เขาอาจจะแบบแอบคิดว่าเราจะเซอร์ไพรส์เขาหรือเปล่าก็ได้นะ
อย่ามาเหลี่ยมเยอะร้อยแก้วป้าได้ทันหนูตลอด
ใครเหลี่ยมกันแน่เธอต่างหากที่เหลี่ยมเราอะสงสาร
ตัวร้อยแก้วเหลี่ยมกับป้าเดี๋ยวก็ต้องมาปุเลี่ยมปุเลี่ยมเอาจากป้าจนได้แหละ
คือเราอะสงสารลูกตั้งแต่เช้าแล้วที่เธอไม่พูดถึงของขวัญวันเกิดเขาเลยเธอก็เหลี่ยมใส่เขาว่า
คนเรามันต้องรู้จักผิดหวังบ้างเว้ยสอนลูกให้เข้มแข็งต้องรู้จักผิดหวังร้อยแก้วรู้เปล่า ไปครับเดี๋ยวเราไปรับร้อยแก้วที่หน้าโรงเรียนกัน
ฮัลโหลค่ะแม่
แม่มาถึงแล้วลูกออกมาเลยค่ะ
เอารถอะไรมาคะ
วันนี้เอาสวิปมาค่ะ
จอดอยู่ตรงไหนคะ
หน้าโรงเรียนเลย
เนี่ยตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนเลยลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
เพื่อนให้โฟนมาตั้งห้าอันแล้ว
เหรอได้โคนเป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหม
หนูถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ดูด้วย
เหรอ
เอาเลย
เพื่อนร้องลั่นทั้งโรงอาหารเลย
เหรอ
ร้องลั่นว่าอะไร
เนาะ Happy birthday to you อย่างเงี้ย
จะไปจะไป
แล้วก็ร้องกันหลายคนเลย
ร้องไอ้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ารักมากเลย
Happy Birthday to you เลยนะ
ใช่
ไหนร้องจริงๆร้องให้ฟังหน่อยนะ
Happy birthday to you Hey Happy birthday to you Hey Happy birthday เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเหรอ
ป๊าป๊าหนูหยุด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 ป๊าหาที่จอดรถเดี๋ยวนี้ นี่กระเป๋าหนูใช่ไหมแต่เหมือนมีคนเอาใส่โทรศัพท์เข้ามาในกระเป๋าหนูอะ
อ้าวของเพื่อนเหรอ
อ้าว
อ่ะหาที่จอดก่อน
เดี๋ยว อะไรกันเนี่ย
เอากระเอาโทรศัพท์เพื่อนกลับมาด้วย
มีเรื่อง เอาเพื่อนเรามาทำอะไร
ไม่ใช่หนูมีคนมาใส่กระเป๋าผิดหนูรู้แม่แต่ตอน
อ้าวแล้วหนูทำไมไม่คืนเขาตั้งแต่
หนูมันเพิ่งมาดัง
อ้าว สนุกแล้ว
อ้าว
มันดังตั้งแต่ในลิฟต์แล้วแต่พอหนูดูไม่เห็นมีใครโทรมาไม่
เอา
ดูก่อนดูก่อน
เห็นมีเลย
เอามานี่มานี่มาดูเอง
ถ้าสั่นก็ต้องมีสิแล้ว
มันดังตึ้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 ง
ของเธอหรือเปล่า
ของตัวเอง
ไม่
เอามานี่มานี่
แล้วเขาจะเอามาใส่กระเป๋าร้อยแก้วทำไมอะลูก
เขาใส่ผิดไง เขานึกว่ากระเป๋าเขาเขาก็ใส่เข้ามา
ไม่ใช่
แม่เขาคง
อ้าวจริงด้วยว่ะ
ของใครอ่ะอ๋อของยูได
อยู่ใด
โอ้ยป่านนี้เพื่อนตามหาแย่แล้วมั้ง
เราจะเอาไปให้เขายังไง
เดี๋ยวเราให้เขาโทรให้คนแม่เขาโทรมาอีกรอบได้ไหม
ไม่แล้วแล้วอยู่ใดอยู่ไหน
เดี๋ยว
ยูไดไม่รู้อยู่ไหนอะดิ
แล้วมาใส่ไว้ในกระเป๋าเธอเนี่ยนะ
หนูไม่รู้อ่ะ
แทนที่จะได้กลับบ้าน
ป้าแต่ป้าเข้าในกิจกรรมนักเรียนไม่ได้
ทำไมจะเข้าไม่ได้
ก็เขาไม่ให้เข้าผู้ปกครองไม่ให้เข้าหนูเข้าไปเองหนูรู้ว่าหนูหนูคุยกับอาจารย์ได้
อ๋อแล้วหนูจะบอกเขาถูกต้องใช่ไหม
หนูบอกเขาถูกต้องเพราะนี่คือของยูได
อ๋อโอเคยูไดแน่ใจนะว่ายูไดอ่ะ
ยูไดเพราะยูไดใช้โทรศัพท์อันนี้
แล้วไอ้เจ้ายูไดเอาโทรศัพท์มาใส่กระเป๋าหนูได้ยังไงวะ
I don't know.
แล้วเราจะได้คะแนนป่ะอย่างเงี้ย ยังไงเจอยัง
เจอแล้วปะ
อ้าว
แล้วมองกับมองส่วนแล้วแกก็มายัดใส่กระเป๋าเรา เราอะได้ยินตั้งแต่ตอนที่เราไปส่งประวัติศาสตร์แล้วแต่เราหาในกระเป๋าแล้วมันไม่เจอนึกว่าผีหลอก
ทำไมใส่
โอ๊ย
อยู่ไหนมาใส่ทำไม
บายบายจ้ะ
ได้คืนโทรศัพท์เพื่อนเรียบร้อยไหมคะ
ได้คืนค่ะ ตอนที่ระหว่างหนูขึ้นไปตามเพื่อนชั้นหกปุ๊บเพื่อนก็วิ่งมาเอาโทรศัพท์ที่ห้องกิจการนักเรียนแล้วพอหนูลงมาปุ๊บเพื่อนก็ออกไปแล้ว
อ้าวป้าเลยไม่ได้เรียกค่าไถ่โทรศัพท์เลยดูสิ
ก็คือเอาเอาโทรศัพท์ไว้ที่กิจการนักเรียนแล้วตัวเองก็ขึ้นไปตามเพื่อนแต่ส่วนการเพื่อนเอาโทรศัพท์ที่กิจการนักเรียนแล้วใช่ไหม
หนูก็ ใช่ค่ะ
แล้วเคสนี้ได้กี่คะแนน
ไม่ได้ถามอาจารย์
เอ้ยอาจารย์ต้องให้คะแนนนะป้ารู้ว่าที่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บของตกได้อะไรจะต้องได้คะแนนป้าจำได้
แล้วทำไมวันนี้เราต้องถ่ายคลิปด้วยนะคะ มารับหนูอย่างเดียวเลยนะ
วันนี้เป็นวันพิเศษของหนูไม่ใช่เหรอที่ว่าสอบเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปหาอะไรกินให้มันอร่อยอร่อยปลดล็อกแล้วไงดีไหม เอาไหมแล้วแกอยากกินอะไร
บาร์บีกอน
เอาไปก้อนอีกแล้วเหรอ
หนูนึกว่าวันนี้จะไปฉลองที่วันนี้วันเกิดหนูซะอีก
ฮะ
ก็รวมวันเกิดไปด้วยเลย
เออรวมมันเกิดไปด้วยเลยเออ
ไม่มีเค้กเหรอ
รวมวันเกิดสอบ
อะไรนะ
ไม่มีเค้กเหรอ ไม่มีเค้กเหรอ
ร้อยแก้วเราโตแล้ว
หนูยังไม่โต หนูยังไม่อายุสิบแปด
อ๋อต้องสิบแปดถึงจะโตแล้วพอเอะอะพอตอนเถียงกับป้าบอกโตแล้วแต่พออย่างนี้บอกยังไม่โต ร้อยแก้ว
อ่าหนูอยากได้เค้ก
อ่ะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวป้าไปซื้อเค้กก้อนเล็กๆให้นะ
หนูก็เอาก็เอาก็เซเว่นก็ได้แต่ขอให้ได้มีเค้กก็
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาเค้กให้ไอ้เค้กไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวป้าจัดการให้
เค้กนี่สำคัญขนาดไหนเค้ก
เออ
ป้าไม่เห็นเหมือนเพื่อนหนูเลย ซื้อโคนมาแบบนี้นะสี่แพ็ค
เข้ามา
แล้วก็แกะโคนแล้วจากนั้นก็ปะตรงนี้แล้วก็ให้หนูเป่าเค้ก
อ้าวก็จะเอาไหมล่ะอยากได้โคนไหมล่ะเดี๋ยวป้าแวะแมคโครซื้อโคนให้เลย
ไม่เอาวันนี้ได้มาหลายแพ็คแล้ว
เอาเหรอ ก็จะเอาอะไรล่ะอ่ะก็เดี๋ยวป้าพาไปกินข้าวฉลองที่หนูสอบเสร็จแล้วก็ฉลองวันเกิดหนูด้วยโอเค
อยากได้เค้ก บาร์บีกอนบาร์บีกอน
อยากกินอยากกินสุดๆเลย
อ่ะเดี๋ยวขอรีวิวของขวัญวันเกิดของเพื่อนๆก่อนนะคะ คืออะไรก็จะเล่าให้ฟังก่อนว่า มีพรีมลิเพาซาร่า ไออุ่นสี่คนนี้นั่งทำอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงที่โรงอาหาร แล้วจากนั้นอ่ะ เพื่อนก็เดินมาบอกหนูว่า ร้อยแก้วนี่วันเกิดเธอใช่ไหม เพื่อนก็ไปเอาโคนมา แล้วจากนั้นก็เอาอยู่ดีๆมาถึงหนูปุ๊บก็ปิดตาหนู แล้วจากนั้นเขาก็ร้อง Happy Birthday to you แล้วเขาก็ร้องแล้วทั้งโรงอาหารก็ตบมือไปกับหนู
เหรอเฮ้ยแล้วแล้วแกบอกมีคลิปใช่ไหม
มีคลิป แต่ว่าหนูบอกเพื่อนไปว่า แต่เราถ่ายคลิปไม่ทัน เพื่อนก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ได้
อ้าว
แล้วจากนั้นแล้วจากนั้นเพื่อนก็เลยร้องใหม่อีกรอบนึงขอบคุณนะที่เซอร์ไพรส์วันเกิดเราวันนี้ thank you มาก happy มากที่สุดเลย
ยังไม่รู้เรื่องว่าเราจะเซอร์ไพรส์ แต่พอเราเซอร์ไพรส์เท่านั้นแหละอ้าวเฮ้ยเราจอดรถตรงไหนจำได้หรือเปล่าเนี่ย
ไง
มัวแต่จะเซอร์พงเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็ลืมตัวเองอ่ะ
แม่มา
ไม่ตอนนี้เรามาถึงเวลาเนี่ยสามโมงเองเรายังไม่ได้หิวไงเดี๋ยวเราเดินเล่นกันก่อนแล้วกัน
มาบ้าน หนูหิว
หิวเหรอแต่ป้ายังไม่หิว
ไปเดี๋ยวแม่พาไปร้านเลย
เออเออตอนนี้คือร้อยแก้วนะ ร้องจะหิวจะหิวอย่างเดียวครับเดี๋ยวเราจะพาร้อยแก้วไปโฉบร้าน รองเท้า Converse ก่อน แล้วจะดูที่ว่า ร้อยแก้วเขาจะทักถามหรือเปล่าหรือเขาจะเอะใจอะไรไหมนะครับเดี๋ยวเราดูกัน ตอนนี้ยังเพลินอยู่ครับยังขี่ไปเรื่อยอยู่หน่อย ยังไม่รู้หรอกว่าชะตากรรมตัวเองอ่ะจะได้ของขวัญ เอาไหม
ให้วันเกิดเขาให้เขาใส่กาชาปองลูกนึง
เอาแค่นั้นพอนะ
แค่นั้นพอแล้วก็เค้กหนึ่งอัน
เค้กหนึ่งอันเนาะ
เค้กเดี๋ยวแม่ไปดูตรงนู้นให้
แค่แค่นั้นพอเอาเค้กก็เซเว่นก็ได้
จริงป่ะ เอาอะไรนะ
เอาเค้กเซเว่นก็ได้
คือไม่ใช่แค่เซอร์ไพรส์แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเชอแตมมาเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วด้วยนะครับเดี๋ยวร้อยแก้วเดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับว่าเชอแตมจะมาเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วแบบไหนแต่ตอนนี้เราจะเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วแล้วครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเป้าหมายเราแล้ว
ป้าป้าไม่เอากระชับปองแล้วได้ไหมเอานี้แทน
เอาอะไร
ไม่เอากระชับปองเอานี้แทนได้ไหม
เอาอะไรอ่ะ
อะไร
รองเท้า
ไม่ใช่กาชาปองพอแล้วลูกเมื่อกี้ลูกนึงเท่าไหร่นะอ้อลูกละร้อยยี่สิบใช่ไหม
ร้อยหนึ่ง
เออแล้วเข้ามาทำไมยาดิป้าจะมาดูของป้า
หนูก็จะมาดูของหนูก็วันนี้มันเกิดหนูหนูมีสิทธิ์ได้เลือกสิ
ไม่เกี่ยว เอาจริงเหรอ วันนี้มันเกิดใคร
เกิดลูก
เหรอเอางี้แล้วแก้ว
หนูรู้ว่าป้ากับแม่เตรียมกันเตรียมกันให้เดินผ่านมาทางนี้ด้วย
ลูกรู้ทัน
เซอร์ไพรส์แตกละเอาเป็นว่าไม่เซอร์ไพรส์ตรงนั้นก็ได้เซอร์ไพรส์ตรงนี้ก็ได้ร้อยแก้วเลือกเลยคู่ไหนก็ได้ในร้านป้าให้คู่หนึ่ง
จริงป่ะ
อืม
จริงป่ะ
อืม
สัญญา
สัญญาอยู่แล้วป้ามั่นใจอยู่แล้วป้าเลยให้เลยคู่ไหนก็ได้คู่หนึ่ง
เอาเลยลูกเต็มที่
หนูเอาหนูเอาค่ะ
เดี๋ยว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 หยุด หมายถึงถุงเท้าคู่ไหนก็ได้คู่หนึ่ง
วันพ่อหนูแม่หนูอยากได้หนูอยากได้อันนี้มากจริงๆ
ฮะ
คู่ไหนที่อยากได้บอกก่อน
แปดสี่สิบเอ็ดเหรอ
อยากได้คู่นี้
น้องน้องใส่สามสิบเก้าสี่สิบเอาเบอร์เจ็ดแล้วกันครับอย่างนี้
กับ มาคู่นี้กับคู่นี้
เหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวถามคนขาย
คือมันเหมือนกันแต่คนละสี
ลองมาคู่นี้ลอง
ไม่อันนี้ไม่ใช่รุ่นที่อยากได้แต่เห็นว่าคล้ายก็เลยหยิบมาก่อน
แม่ว่าสวยนะ
อยากได้สองตรงนั้นมากกว่า ไม่สามคู่นี้ได้หมดแล้ว
แหมเลือกคู่ดีซะด้วยคู่นี้ก็สวยป้าน่ะโทรเช็คมาทุกร้านเลยเว้ยว่าอันไหนมีบ้างอันไหนมีบ้างมันไม่ได้มีทุกร้านนะครับ
คือวันนี้หนูเดินถูกใช่ไหมป๊าป๊าตั้งใจเดินมาผ่านทางนี้เพื่อที่จะมาซื้อนี้
ร้อยแก้วร้อยแก้วรู้ตั้งแต่แรกแล้วไหมว่าป๊ากับแม่จะเซอร์ไพรส์คิดไว้ไหมหรือว่าเพิ่งหรือว่าเพิ่งคิดเมื่อกี้
ไม่คิดเมื่อกี้
เอางี้ครับแต่ในเมื่อแผนแตกแล้วมันไม่เซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่เอาแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเมื่อวานอ่ะป๊าป๊าก็ถามหนูว่าอะไรก็อยากได้คู่แบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวไว้รอ
เธอนั่นแหละเราบอกติ๊กแล้วไงว่าเธอแหละที่พูด
คือเดี๋ยวมันผิดพลาดขึ้นมาทำไงอ่ะใครรับผิดชอบอ่ะแล้วแก้วมันมีแบบหุ้มข้อกับไม่หุ้มข้อนะอ้อแล้วแก้ว
อยากชอบพิมพ์สอด
หุ้มข้อแล้วไอ้แบบนี้กับแบบนี้แบบนี้แบบนี้เอาแบบไหนนี่อย่างเงี้ย นี่
เอาว่าสวยสุดคือคู่นี้
ใช่หนูชอบแบบนี้
รู้สึกว่ามันมีตัวใหม่ออกมาแต่ว่าราคามันจะไม่เท่ากันด้วยนะ
เอาเท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่
แล้วแก้วรู้ป่ะเท่าไหร่คู่หนึ่งเนี่ย
ไม่รู้
เท่าไหร่สี่พันเจ็ด
สี่พันเจ็ด
รองเท้าคู่ที่จะซื้อให้คราวนี้นะป้าบอกเลยนะ ว่า เผื่อเผื่อหน่อยนะและอย่างหนึ่งดูความหนาของส้นคือป้าซื้อ
หนูใส่ไปแล้วหนูสูงหนูแค่ต้องการแค่หนูสูง
ไม่ใช่ป้าป้าป้าไม่ได้กลัวสูงใส่ไปแล้วอีกสิบปีนะอย่าซื้อคู่ใหม่ให้ แล้วเก็บไว้ลูก
ได้ได้
ดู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 พื้นซะ
ได้
คือถ้าถ้าแบบนี้เนี่ยอ่ะสักสามปีซื้อใหม่ก็ไม่แปลกเพราะมันตอนนี้เดี๋ยวแต่ถ้าพื้นขนาดนี้อีกสิบปีแล้วค่อยซื้อใหม่นะลูก
ก่อน สูงขึ้นกี่เซนเนี่ยสิบเซนเลยไหม
เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนไหม
คือถ้าหนูถ้าหนูจะตัดนะหนูอ่ะไอเนี่ยมันกลมกลืนมันมันตัดกันมันไม่ตัดกันเหมือนกับสีดำกับอันนี้
อ่า
อันนี้หนูตัดออก
ตัดออกแล้วเหรอ
ไหนแค่สอง
ดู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 
ดูราคา
เอาแล้วเอาคู่ไหนเอาคู่ไหน
แต่ว่าเขาให้มาลองก่อนขอลองแบบนี้ก่อน
ป้าป้าเอาให้เขามาลองคู่นี้ก่อน
ใช่แต่หนูยังไม่รู้ไงมันมีสองคู่นี้ที่ตัดสินใจไม่ได้
อ่านั้นเดี๋ยวผมขอคู่นี้เบอร์เดียวกันด้วยครับ
มันใหญ่ไปไหมแม่หนูว่า
ไม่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 เดี๋ยวก่อนป้าอยากจะให้ลองใส่สองข้างดูก่อนว่าว่าสีไหนมันเตะตากว่ากัน
แม่ว่าสูงมากเลยค่ะ
แม่แม่ลองแม่ลองมาเปรียบกับหนูดูหน่อย
โอ
โอ้มันสูง
้
โอ้ยตัวเท่าแม่แล้วอ่ะคือคือร้อยแก้วตอนนี้โตไวมากแล้วเท้าร้อยแก้วนี่จะใส่รองเท้าเท่าแม่แล้ว
เยอะเลยนะ
ปกติป้าซื้อรองเท้าพอดีให้หนูนะใส่สองทีไปแล้ว ก็เลยต้องแบบเผื่อเขาหน่อย
ก็เขาเป็นเด็กวัยกำลังโตก็ต้องอย่างนี้แหละ
เหรอไหนขอหอมทีสิเอา ขอลองสี่สิบไซส์ไซส์สี่สิบดูหน่อยเลยนะสี่สิบสีดำใช่ครับสี่สิบสีดำครับ
แต่ถ้าเห็นคนตอนนั้นอะไรก็จำได้แล้วว่าอะไรก็เคยไปทำคลิปเดินสยามแต่เดินสยามอะเขาอะจะใส่สีดำกันมากกว่า
ใส่สีดำมาแล้วติ๊ก
ชอบสีดำมากกว่านะ
อ้าวกลายเป็นชอบสีดำมากกว่าแล้วติ๊ก
หนูไม่อยากให้ป๊าเสียตังค์เยอะ
คู่นี้เท่าไหร่
สามพันเจ็ด
แต่ถ้าเป็นคู่นี้จะสี่พันเจ็ด
สวยสีชมพู
แต่หนูไม่ได้ชอบสีชมพูหนูชอบพวกสีดำๆออกขาวๆแม่หนูพูดเลยนะหนูซื้ออันนี้ปุ๊บหนูใส่เลยนะคะ
ใส่ไปชุดนักเรียนเลย
ใช่ แม่คะที่หนูจะใส่ไปเลยใส่คู่กับชุดนักเรียนนี่แหละเท่ดี
ถ้าเกิดว่าเอารุ่นใหม่ล่าสุดอะไปซื้อที่สยามได้นะเอาไหม
ป้าขับรถไปเลยนะ
หนูเลือกอันนี้ตอนนี้เลย ไม่มีกระกระจายจะไปสยามแล้วเดี๋ยวค่อยรอไปเกิดป๊าเดี๋ยวให้ป๊าไปซื้อคู่ใหม่ให้หนู
เฮ้ยผมลองใส่ไปทุกสองวันแล้วถ้าไม่ดีก็มาเปลี่ยนได้ไหม เราซื้อรองเท้าให้ร้อยแก้วส่วนมากปีเดียวไม่เกิน โตตลอดโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อน
ใส่เลยจะใส่เลย
เอาใส่เลยเหรอ เผื่อใครเผื่อใครอยากเห็นร้อยแก้วใส่หรือว่าหลายๆคนกำลังจะมองหารองเท้าคู่นี้นะ ร้อยแก้วไซส์ประมาณนี้เนาะงอหนึ่งใส่สี่สิบได้ไหมลูก
ได้
คือต้องเผื่อไว้หน่อยครับเดี๋ยวนี้โตไว
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะคะป๊าป๊า
ตอนนี้ไลน์ไปถามป้าเป้แหละ ว่ารับเชิญแตมหรือยังเพราะว่าทางนี้ซื้อเสร็จแล้วถ่วงเวลาไว้ไม่ไหวพี่เป้ไลน์มาบอกว่าอีกสามสิบสามนาทีถึงให้รอก่อน
สามสิบสามนาที
ชั้นบนกาชาปองให้เสร็จแล้วพอเรากินเสร็จเราจะได้กลับบ้านเลย
เออ เออกินเสร็จจะกลับบ้านเลย
เขาจะดูเมคต่อ
เม็ก เราต้องประวิงเวลาก่อนเดี๋ยวก็เพราะเดี๋ยวเขาจะมา ถามก่อนว่าในนี้อยากได้ตัวไหนมันมีข้างบนด้วยนะร้อยแก้วมันได้บนจะได้ตัวเล็กนะข้างล่างจะได้ตัวนี้
เอาจริงด้วย
เออเห็นไหมตัวบนจะได้ตัวเล็ก
แต่ในก็มันมีแต่ตัวใหญ่
ตอนนี้นะคะ
ดูดีๆดูดีๆ
ป๊าป๊าถ่วงเวลาร้อยแก้วเต็มที่เลยค่ะไม่ยอมให้หยอดง่ายๆ
ไม่หนูก็จะ
ไม่เอาคู่นี้เหรอ
เพราะว่าตอนนี้แม่ปูเป้เขา รถติดอยู่หน้าห้างนะคะเดี๋ยวแม่ปูเป้จะเข้าไปในร้านก่อน
เงาเงา แก้วไปอยากได้คู่นี้เนี่ย
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าถ่วงเวลาสุดๆไม่ยอมให้ร้อยแก้วเลย
เนี่ย
มาหนูจะหยอดเลยนะ
ร้อยแก้วตัวนี้ตัวนี้
ติ๊ก
ร้อยแก้วตัวนี้มาใส่อย่างนี้ให้ป้าด้วยมาทำอย่างนี้ให้ป้าด้วย
ไปดูของป๊าป๊าก่อน
ไหน
นี่ตัวนี้มาทำอย่างนี้ให้ป้าเนี่ย พืด
เอารองเท้าเพื่อนแล้วนะ
เฮ้ยหล่นไปแล้วหล่นไปแล้ว
ยัง
มันขยับข้างบนมันขยับแล้ว เฮ้ยขอปลาดูได้ป่ะ
ตัวเล็กอะ
จริงเหรอ
จริงอ่ะ
ได้คาบิกอน
โอเคครับตอนนี้เราได้โมเดลหนึ่งร้อยบาทมาเรียบร้อยขอจับงานหน่อยดิ
ไม่จริง
เฮ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่ ใช้ได้ใช้ได้
ได้คาบิกอนในร่างชินจัง
อ่านะพอใจนะ
เข้าใจ เพราะว่าในบรรดาโปเกมอนหนูชอบคาบิกอนมากที่สุดก็ยังดี
ไป
คาบิกอนนะ
ตอนนี้ตาม story อยู่ในบาร์บีคอนเรียบร้อย
เหรอนี่นะไปก็แล้วนะ
รอแม่ด้วย
แม่ไปเลยบาร์บีกอนไม่มีคนอ่ะแม่เอากล้องมาไปเอง
ระวังล้มนะ
ณตอนนี้นะคะบาร์บีกอนไม่มีคนแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างในจะมีคนนั่นหรือเปล่าแค่ข้างนอกยังไม่มีแถว ไปโอ้โห ยังมีที่ยังมีที่ ยังเข้าได้ค่ะ ยังสองเงินนางน้อย
รถจอดไว้ตรงนี้ได้ออนไลน์นะคะ
ป้าป้า ได้ครับ อะไรอ่ะทำไมตอนซื้อรองเท้าไม่เห็นดีใจเลยหนูมันดีใจอะไรอ่ะฮะดีใจอะไรวะ
สแตม
ลูกค้าเจอลูกค้าในร้านดีใจ
เจอสแตมข้างใน
เจอแต่แล้วทำไมต้องดีใจขนาดนั้นน่ะ
ดีใจ
อ้าวเฮ้ยรถจอดขวางเขาไว้เดี๋ยวป้าไปเอารถออกก่อน
ร้องไห้เหรอ
ไม่ไม่ใช่
ร้องไห้เหรอ
ไม่
ร้องไห้ไป
เฮ้ยเราซื้อรองเท้าให้ไม่เห็นงอแงไปเจอดีเจอกันดีใจ
ไป
เห็นไหมเขาขออะไรเมื่อกี้เขาขอเป่าเค้กใช่ไหมวันเนี้ยก็ได้เป่าเค้กเห็นไหม นี่ครับเอ๊ะเชอแตมมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหน้าลื่นเลยหน้าลื่นเลย
ไม่หมดอ่ะ
เกิดหนูมันได้อภิสิทธิ์เยอะขนาดเนี้ย
เพราะว่าปีหนึ่งมีมีแค่ครั้ง
อ๋อเป็นครั้งเดียวนั้นเชอแตมกับร้อยแก้วมาอยากจะดูหนังเรื่องเม็กใช่ไหมปลาฉลามใช่ไหมอ่ะมาเรื่องที่นั่งก่อน อันไหนอันไหนคือหน้าจอครับ
อันนี้คือหน้าจอค่ะ
หน้าจออ๋อถ้างั้นเอาผมเอาหกที่นั่งนี้แล้วกันครับ
ตรงนี้นะคะ
ร้อยแก้วลงสองลงนี้เลยลูก แต่เดี๋ยวป้าขอเข้าห้องน้ำนิดนึงเพราะป้ากลัวตกใจฉี่ราดลูก ร้อยแก้วเรื่องนี้มันน่ากลัวใช่ป่ะ
น่ากลัวมาก
เอฟ เจ็ดถึงสิบสอง เข้าไปเลยครับ
อ่ะ
หนังก็ต้องดูข้าวก็ต้องกินวันเกิดใครเลย
เค้กก็ต้องเป่า
เออ
รองเท้าก็ต้องซื้อ
Two hours later.
เฮ้ย ไอ้แก้ว ไปวันเกิดมัน ยาวเหลือเกิน
เมกะโลดอน
ไม่กันแล้วดอกตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งแล้ว สามทุ่มครึ่งอะไรแก้วไป
แล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามดูคลิปนี้ของวันเกิดร้อยแก้ว ปีหน้าเดี๋ยวร้อยแก้วทำแบบนี้ใหม่
อืมถึงนะ
แล้วถ้าใครชอบให้ร้อยแก้วพามาดูงานวันเกิดแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบาย กลับบ้านมานอนแล้วไม่ไหวแล้ว
ง่วงแล้วนะ